โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลางหาข้อมูลมานำเสนอ เพื่อความบันเทิง และเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับเสี่ยงโชค สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ เป็นข้อมูลเป็นแนวทางเลขเด็ดของแม่จำเนียรล็อตเตอรี่กับ okล็อตเตอรี่นะครับ สำหรับสิบเลขขายดีของแม่จำเนียรล็อตเตอรี่งวดนี้นะครับ งวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะมี สองเก้า สามห้า แปดเก้า สองแปด หกแปด หกสี่ ห้าเก้า เจ็ดเก้า ห้าแปด และ ศูนย์สอง นะครับ อยู่ในอันดับที่หนึ่งก็คือ สองเก้า อันดับที่สองก็คือ แปดเก้า นะครับ ต่อมาข้างกันฝั่งขวามือนะครับ แถวแรกก็จะเป็นเลขมงคลของในหลวงรอเก้านะครับ ก็จะมี แปดเก้า กับ ห้าเก้า นะครับ ต่อลงไปนะครับ หกแปด หกเก้า และ สองแปด เลขมงคลของในหลวงรอสิบนะครับ สี่เก้าแปด เก้าแปด และ ศูนย์สอง เลขมงคลของสมเด็จพระเทพนะครับ ห้าสี่แปด สองเก้า และ หนึ่งหก เลขมงคลของพระองค์ทีนะครับ สี่ศูนย์สอง ศูนย์สอง และ ห้าสาม เลขเรือดำน้ำอินโดนีเซีย ที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ ลูกเรือ ห้าสิบสาม นาย สองห้าหกสี่ เลขปีใหม่ โควิด สิบเก้า ไข่แตกครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด สองสามเก้า วันสถาปนาพระหลักเมือง สองแปด ห้าเก้า และ หนึ่งสอง เลขหางประทัดที่จุดเฉลิมฉลอง พุทธโสธร พระธรรมกรตัดหัวถวายพุทธบูชาอายุ หกสิบแปด ปี แปดศูนย์สอง ศูนย์สอง และสองศูนย์ เลขของแม่น้ำหนึ่งนะครับ แม่นมากขั้นเทพ ให้เด่นศูนย์ จับชุดสองตัวมาให้ ก็จะมีศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ และศูนย์แปดนะครับ ตังกวยบนให้เด่นหก จับชุดสองตัวบนมาให้ ก็จะมีหกสาม สี่หก และหนึ่งหก ล่างให้เด่นห้า จับชุดสองตัวล่างมาให้ก็จะมีห้าห้า แปดห้า และห้าศูนย์นะครับ สองแปด ห้าแปด ห้าเก้า หกสี่ และแปดเก้า เลขตาม ระวังเลขเบิ้ล เจ็ดเจ็ด แปดแปด และสี่สี่นะครับ ต่อลงมาแถวข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นของอาจารย์กอ ชุดสามตัวบนนะครับ ก็จะมีหนึ่งแปดเก้า ห้าสี่แปด และหกหนึ่งสอง ชุดสองตัวนะครับ ก็จะมีหนึ่งสอง หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองหก สี่แปด ห้าสี่ หกหนึ่ง แปดห้า แปดเก้า และเก้าหนึ่ง ให้ระวังเบิ้ล สามสาม หกหก และเจ็ดเจ็ด ต่อมาข้างกันอีกนะครับ ก็จะเป็นของลาบลอย ชุดสองตัวบนนะครับ ก็จะมีหกเจ็ด สองเจ็ด หกสอง หกสาม หกเจ็ด สองเจ็ด สองสาม และสองสองนะครับ ชุดสามตัวก็จะมีสามหกสอง กับสามสองสองนะครับ ชุดสองตัวล่างก็จะมีแปดสอง หกสอง แปดศูนย์ แปดเก้า แปดห้า หกห้า หกเก้า และหกศูนย์นะครับ ต่อมาข้างกันอีกนะครับ ก็จะเป็นของม้าสีหมอก ชุดสองตัวบนก็จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด สี่ศูนย์ และสี่แปดนะครับ ชุดสองตัวล่างนะครับ ก็จะมีสองหนึ่ง สองแปด เก้าหนึ่ง และเก้าแปดนะครับ ก็เป็นข้อมูลแนวทางเลขเด็ดแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักที่ทางแม่จำเนียรล็อตเตอรี่ได้รวบรวมมาลงไว้นะครับ ส่วนใบนี้ก็จะเป็นข้อมูลเป็นทางของ okล็อตเตอรี่นะครับ สำหรับสิบเลขฮิตของ okล็อตเตอรี่นะครับ ก็จะมีสองเก้า สองห้า แปดเก้า ห้าเก้า หนึ่งหก สองแปด หกสี่ ห้าแปด หนึ่งแปด และหกเจ็ดนะครับ ข้างๆกันฝั่งขวามือนะครับ ก็จะเป็นของไทยรัฐ เดลินิวส์ และบางกอกทูเดย์นะครับ ทั้งสามสำนักงวดนี้นะครับที่เลขตรงกัน หรือว่าชนกันนะครับ ก็จะมีสองมีห้ามีหกและมีเก้านะครับ ส่วนที่อยู่แถวข้างล่างก็จะไม่อ่านประกอบอีกนะครับเพราะว่า จะคล้ายๆกับของแม่จำเนียรล็อตเตอรี่นะครับ ก็มาดูว่าสองข้อมูลนะครับสิบเลขขายดีของแม่จำเนียร กับสิบเลขฮิตของ okล็อตเตอรี่ มีเลขไหนที่ตรงกันบ้างนะครับ สำหรับสิบเลขขายดีของแม่จำเนียรล็อตเตอรี่นะครับ กับสิบเลขฮิตของ okล็อตเตอรี่ ที่ให้มาตรงกันงวดนี้นะครับ ก็จะมีสองเก้า แปดเก้า สองแปด หกสี่ ห้าเก้า และห้าแปดนะครับ ก็ตรงกันทั้งหมด หกชุดนะครับ ก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับ ชอบชุดไหนคู่ไหนค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าช่องของเรา และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลแม่จำเนียรล็อตเตอรี่ และ okล็อตเตอรี่ขอบคุณมากครับ